น้องแอนไปมาแล้วจะว่าบอกจะเข้าแต่น้องแอน
กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แล้วมา
มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องฝนอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี เป็นผู้ที่ฝันแม่นเด้อครับนี่ แล้วก็บวกกับลูกสาวครับน้องจันเจ้านี่เพิ่นนั่งเล่นดินอยู่นี่ล่ะครับ เอฟ ซี บอกเลขแม่สองตัวครับเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าศูนย์ศูนย์ครับเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นบ่ซื้อเอาครับงวดนี้อย่าให้พลาดเด้อครับผีปูครับผีปูหรือผีหยังก่อครับน้องฝน
ผีปู่
ผีปูครับเพิ่นมาเขียนเลขให้ครับ
ปู่ทวด
สามโตวปูทวดครับแล้วก็เลขลูกสาวกำลังฮัดเว้าครับนี่นี่มาแล้ว มาแล้วบอกเลขแม่เด้อครับนี่ เอฟ ซี นี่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 มาถามกันครับว่าสามตัวสองตัวสิเป็นตัวไหนครับน้องฝนของเฮาครับไปรับชมกันครับ
น้องฝนครับผม
สวัสดีครับน้องฝนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ฝันดีเลยนะบอย
สวัสดีค่ะ
ครับ
แอมเนาะ
ครับผมสวัสดีครับเอา
ค่ะฝัน ฝัน
ฝัน
มือลงครับ
ดี
ดีเว้าดี
เอามือลงครับน้องฝน
ค่ะ
เว้าน่าสนใจครับผมตามพอเที่ยงมาถ่ายคลิปน้องฝนนี่เว้าน่าสนใจ
ครับ
ค่ะ
ครับผมเนาะอ่ะเอาเขาเรื่องแล้วงวดก้อนบ่ได้มาเนาะ <laughs> พอเที่ยงบ่ได้มางวดก้อนบ่แอมจักได้ไปบ่ได้ไปบ่ฮู้
ครับ
<laughs> เอางวดนี้เอาเอางวดนี้ละฝันว่าจังไดครับน้องฝน
ครับ เอางวดนี้เลยแหละครับ
โอ้ ฝัน ฝันว่าไปงานศพตา
ยันเบิ่งโยกเด้อครับน้องฝนเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิไล่ตา
<laughs> เอฟซีเวียนหัว
<laughs> เห็นบ่
ฝันว่าไปงานศพค่ะ งานศพตา
โอ้ไปงานศพอืม
แม่นค่ะตาของ
อืม
ของปู่ ปู่ของ ของแฟนหนูค่ะ
อืม
หนูฝันว่าเลา ว่า ว่าเลา ว่าเลาเสีย
โอ้ครับ
บัดนี้ บัดนี้เพิ่นก็เลย คน ย่าก็เลยว่า เลา หนู เลานั่นเสียแล้ว หนู ย่าก็เลยว่าบอกให้หนูนั่นกราบตีนเลา
อืม
อโหสิ ให้เลาอโหสิกรรมให้ บางเทื่อเราได้ล่วงเลยอิหยังเลาไปจั่งซี้ล่วงเกินหรือหยังจั่งซี้นะ
ล่วงเกิน อืม
ครับ
ก็ ก็เลยกราบตีนเลาสามเทื่อ บัดนี้เลาก็เลยกระดิกตีน
เอา
สามเทื่อ เลาก็เลยบอกให้หนูนั่นซื้อ อั่น ซื้อ อั่น เจ็ดสองสาม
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 ออกแน่ออกแน่เลาว่า
โอ้โอ้
เจ็ดสองสาม ออกแน่เจ็ดสองสาม
ครับ
ออกแน่ เลาว่า
อื
ครับ
ม
เลาก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
หนูก็เลยว่า หนูก็เลยตกใจว่า เอ้า เลาตายไปแล้ว คือตีนเลาคือยังกระดิกอยู่ บางเทื่อเลา อั่น ย่าหนูก็เลยว่า เขา เขา บางเทื่อเขาฉีดยาเนาะ เส้นมันกระตุกเลาว่า
ครับ
อืม
หนูก็เลยย้าน บัดนี้หนูก็เลยมาถามอายุเลานะ อายุเลาน่ะหกสิบสองปี
หกสิบสองอืมครับผม
หกสิบสอง หกสิบสองท่านไม่ได้อายุเพิ่น
อายุเลานั่นอายุหกสิบสองปี
อื
ครับ
ผู้เลาเสียนั่น
ม
แต่ที่แท้เลาบ่ได้ได้เสียดอก หนูก็ไปถามเลาว่าอายุหลายปานใด เลาว่าหกสิบสอง
หกสิบสอง
โอ้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่อยู่จ้ะ
อืม
จั่งว่าเสียดายหว่างหั้นหนูก็ฝันเห็นเลาเดะ
อืม
ฝันเห็นเลาว่าเลาเสียจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ฝัน ฝันจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ฝันนั่นก็ไปกราบตีนเลาจั่งซี้ล่ะสามเทื่อ
อืม
เลาก็บอกให้หนูนั่นซื้อ เลาว่าพันห้าร้อย
พันห้าร้อย
ออกแน่ มันก็ออกอีหลีหั้นเดะ หนึ่ง เลาให้หนึ่งห้ากับศูนย์ศูนย์ ไผสิไปซื้อเนาะเลขศูนย์ศูนย์ค่ะ
อ๋อเนาะ
ครับ
พันห้าร้อย
จั่งว่าจั่งว่าบ่าวแอมมา บัดนี้ก็เลยมาฝันอีกก่อนเลขออก
โอ้ ครับ
จั่งว่าเสียดายเสียดาย แต่
อืม
ครับ
เลขศูนย์ศูนย์เนาะ จักไผสิไปซื้อเนาะ
แม่น
ครับ
แม่นบอกไปก็บ่มีคนซื้อคือเก่าเลข
แม่นค่ะแม่น
ครับ
ศูนย์ศูนย์นี่
เขาว่าเลขศูนย์ศูนย์นั่นซื้อก็สิซวยเบิดปี
แม่นครับ
ก็เลย ก็เลยบ่ ก็เลยบ่เอา บัดนี้ว่าสิซื้อหนึ่งห้า หว่างเลขไทยหว่างหั้นก็อะ หนึ่งห้าก็อั้น
เออ
ก็เลยเอาห้าสอง
ครับ
อ๋อ <chuckles> นี่ล่ะคนที่ คนที่บ่ถูกเลขมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น คันว่าสิซื้อปั๊บ คันเขาเจ้าว่าอั้น บ่เอาโลด
เขา แม่นค่ะ ก็เลยบ่เอาค่ะ ก็เลยเอาห้าสอง บัดนี้เขาก็ถามอยู่ในแม่เลขว่าคือบ่เอาศูนย์ศูนย์ อุ๊ย บ่ซื้อแล้วค่ะศูนย์ศูนย์ เขาว่าฉันซื้อศูนย์ศูนย์ก็สิซวยเบิดปี
อืม
บัดออกอีหลีค่ะศูนย์ศูนย์
ครับ
<chuckles>
<chuckles> ออกอิหยังออกเจ็ดร้อยบัดนี้
ค่ะ
โอ๊ย ก็เลยว่า โอ๊ย เสียดายเลขคัก ก็เลยว่า
หนึ่งพันห้าร้อย ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นค่ะแม่น เทิงบนเทิงล่าง บัดนี้หนูก็มาหาเลา เลาว่า ฮ้วย ก็ถูกตั่วหั้นเทิงบนเทิงล่าง เทิงห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อืม
เทิงศูนย์ศูนย์เลาว่า
อืม
บ่ซื้อ บ่ได้ซื้อแล้วปู่ก็เลยว่า ซื้อแต่ห้าสอง สิบห้ามันอั้น ห้าสิบเอ็ดก็อั้นว่าซั้น
ครับ
อืม
ศูนย์ศูนย์เลาบ่อั้น เขาก็ว่าแม่เร่ เขาก็ เขาก็ให้อยู่ ให้เราเอาอยู่ เขาก็เว้า คือจั่งดวงกับ เขาอยากให้เราอยู่ แต่บางเทื่อเรา เราก็บ่ เลขมันอันนี้เนาะเลขศูนย์ศูนย์น่ะนะ
มันเลขตัวนี้มันมันเว้าตามจริง มันบ่ บ่ได้ก็บ่เสียดายนะ คันเลขตัวนี้ <chuckles> ก็
แม่นอยู่จ้ะ เขาก็แบบ <chuckles> บัดนี้มันบ่ โอ๊ย จักแม่นเจ็บใจ
ครับ
แล้วก็ลอง ลองเบิ่งเด้อค่ะ จันเจ้ามัน มันเอา มันก็ ก็เลขอันนี้เพิ่นก็เอามือหนูเดะบัดนี้ เฮ็ดจั่งซี้ จับมือหนูมาเพิ่นก็จิ้มจิ้ม แป๊กแป๊กแป๊ก นี่จั่งซี้ แป๊กแป๊กแป๊ก
จัน
อือ
อืม
จันเจ้านี่บ่
มันก็เว้าแต่แปดแปดอยู่นี่ล่ะ
โอ้ จันเจ้า ลูกสาวนี่ครับ
นี่ล่ะนี่นี่เพิ่นเว้า
น้องจันเจ้า
เพิ่นว่าแปดแป๊กแป๊ก เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้นะ เฮ็ดใส่มือ เอา เอามือดึงมือแม่มา เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ ใส่มือแม่ เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้นำเดะ นี่
เฮ็ดนิ้วนิ้วชี้ใส่
เออ แม่น นิ้วชี้เพิ่นน่ะชี้ใส่มือหนู เฮ็ดจั่งซี้สองสามเทื่อจั่งซี้ เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้นำ นิ้วใส่ ใส่กลางนิ้วกับจั่งซี้ นี่ ให้ไปแปลเอาเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แล้วเพิ่นก็เว้า
ครับ
แป๊ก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 
อืม
แปดแปด แปดแปด
ก็ก็หนูว่าแปดแปดนะหว่างหั้นก็นำนำเพิ่นอยู่แปดแปดนี่ยังบ่ทันได้ออกอยู่เลขไทยนี่
นะครับ <chuckles> แปดแปดบ่อีหล้า แปดแปดนี่
นี่ครับ
หว่างหั้นก็นำอยู่เดะ
ครับ
ร้อยคูณร้อยแปดแปด
ครับ
น้องจันเจ้า
อืม
นำอยู่เพิ่นก็เว้าอยู่หั้นล่ะ ก็ดึงมือแม่ไปเพิ่นก็ไปเฮ็ดจั่งซี้
อื
ชี้เดะนะชี้เอง
ม อ
ครับ
ชี้เพิ่นก็เว้าแป๊ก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 จั่งซี้
ืม เออ
ครับ
แม่นบ่
ชี้ใส่มือ
นั่น
อืมนั่น
แม่น ว่าซั่น แม่น แม่นเดะเมื่อกี้นี่
<laughs> แม่นเพิ่นว่า
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออ
เออ
ครับ
ก็ลอง ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
แม่นว่าซั้น
ลองเบิ่งนำน้องเบิ่ง
ครับ
จ้ะ
ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ลองเบิ่งเบิ่ง
แม่นครับผมได้ยินเสียง
ลองเบิ่ง
ครับผม
ชัดเจนเลยเมื่อกี้นี่ โอ๊ย เพิ่นว่าแม่น
จ้า
นั่น
ว่าซั้น <chuckles>
จ้า
จ้า โอ
นั่น
้
จ้า
จ้า เออจ้า
กำลัง
เพิ่นว่า
กำลังจะสิหัดเว้าครับ
กำลังหัดเว้าเด้อค่ะเด้อ
อืมกำลังหัดเว้า นั่นครับ
แปดแปด แปดแปด
เพิ่นก็เฮ็ด ดึงมือหนูมาเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่ง
อ่ะ แอดมินจดตัวเลขมาครับ
แม่นบ่ลูกแปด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 บ่น้องจันเจ้า
ซี้ ลอง ลองลอง
โอ้ ยแนมน้ำพอแล้วบัดนี้ย่านบ่ได้เมื่อน้ำพอ
ครับแนวทางเนาะค
ไปเอาน้ำค่ะ
เนี่ยทาง
รับวันที่สิบหกครับเอาให้น้องฝนถือตัวเลขนะครับ
แนวทาง
ค่ะ น้องฝนถือตัวเลข เอฟ ซี
นี่เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม เอฟ ซี เนาะตัวเลขของน้องฝนครับน้องฝนงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขสามตัวครับเจ็ดสองสาม เจ็ดสองสามครับอายุนี่หกสิบสองปีครับแล้วก็น้องจันเจ้าเนาะครับเนาะกำลังหัดเว้าครับเพิ่นบอกเลขแปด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 ว่าซั่นครับเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเจ็ดสองสามกระตัดเลนครับหรือว่าหกสองแล้วก็แปดแปดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอดมานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ